ไปต่อที่นายอำเภอคอนบุรีได้เป็นประธานนำประกอบพิธีอัญเชิญพญาหงส์ทองสัมฤทธิ์ 150 ปี ร่วมงานห่มพระธาตุวัดจระเข้หินค่ะ ที่วัดจระเข้หินตำบลจระเข้หินอำเภอคอนบุรีจังหวัดนครราชสีมา นายพีรวัฒน์ธีรวัฒนา นายอำเภอคอนบุรี เป็นประธานนำประกอบพิธีห่มผ้าพระธาตุพระเจดีย์ตรีโลกนาถบรมธาตุประดิษฐ์ และสืบสานประเพณีกุ้มข้าวใหญ่ ที่ทางผู้นำชุมชนและชาวบ้านตำบลจระเข้หิน ร่วมกันจัดขึ้นเป็นประจำทุกปี เพื่อเป็นการสืบสานประเพณีและพิธีกรรมทางศาสนาให้คงอยู่คู่ชุมชนสืบต่อไปในอนาคตค่ะ โดยในพิธีนะคะได้มีการประกอบพิธีขอขมาขอบคุณพระแม่โพธิ์ศพแสดงให้เห็นจิตวิญญาณของชุมชนที่ดำรงอยู่ด้วยวิถีเกษตรกรรมมาช้านานด้วยความอุดมสมบูรณ์ของแผ่นดินและสำนึกในบุญคุณของข้าวที่หล่อเลี้ยงวิถีชีวิตของคนทุกคนจากนั้นผู้ที่มาร่วมในพิธีก็ได้ร่วมลงลายมือชื่อลงบนผ้าสบายที่มีความยาวกว่า 20 เมตรในขณะที่ทางคณะสงฆ์สวดพระคาถาสะเดาะเคราะห์เสริมดวงชะตาเพื่อความเป็นสิริมงคลก่อนที่ทางนายอำเภอคอนบุรีจะได้นำผู้ที่มาเข้าร่วมพิธีห่มผ้าสบายรอบองค์พระธาตุอย่างพร้อมเพรียงกันค่ะ โดยตลอดระยะเวลาที่มีการประกอบพิธีทางวัดจระเข้หินได้มีการอัญเชิญพญาหงส์ทองสำริดอายุเก่าแก่กว่า 150 ปีมาในบริเวณพิธีเพื่อให้ผู้ที่มาร่วมในพิธีได้บูชาเพื่อความเป็นสิริมงคลด้วยซึ่งประวัติของพญาหงส์ทองสำริดองค์นี้เดิมทีพญาหงส์คู่มีอยู่2องค์อยู่ในความครอบครองของขุนเทพพิทักษ์เจ้าเมืองปากธงชัยก่อนที่จะได้นำมาถวายให้กับวัดปากธงชัย1องค์และที่วัดจระเข้หินอีก1องค์โดยพญาหงส์ทั้งสององค์นั้นเป็นรูปหล่อที่สร้างจากทองสำริดทั้งองค์สูงประมาณ1เมตรน้ำหนัก12กิโลกรัมมีลักษณะที่เกือบจะเหมือนกันทุกประการมีลวดลายวิจิตรอ่อนช้อยงดงามยากที่จะหาสิ่งใดเปรียบซึ่งได้มาอยู่ที่วัดจระเข้หินแห่งนี้ตั้งแต่ก่อนที่จะมีการก่อตั้งวัดอย่างเป็นทางการเมื่อปีพุทธศักราช 2417 หรือเมื่อประมาณ 150 ปีก่อนตลอดระยะเวลาที่ผ่านมามีหลายคนพยายามที่จะมาขโมยพญาหงส์ตัวนี้นะคะไปจากวัดหลายครั้งแต่ก็ทำไม่สำเร็จทางวัดจึงต้องทำการเก็บรักษาเอาไว้อย่างมิดชิดไม่ได้นำออกมาให้ผู้ใดได้พบเห็นโดยง่ายนะคะจะมีเพียงแค่โอกาสสำคัญหรือว่างานบุญใหญ่ๆที่มีการรักษาความปลอดภัยที่หนาแน่นแล้วก็ได้รับฉันทามติจากคนในชุมชนเท่านั้นที่จะนำออกมาให้คนทั่วไปได้เห็นซึ่งพญาหงส์องค์นี้ผู้คนที่มีความเชื่อว่าหากมีโอกาสได้พบเห็นจะขอพรได้ดังปรารถนาไม่ว่าจะเป็นเรื่องหน้าที่การงานหรือว่าโชคลาภวาสนาต่างๆก็ตามค่ะ